ข้อ สิบสี่ อ่ะข้อนี้เนี่ยให้ทุกคนลองอ่านโจทย์ดูก่อนรอบหนึ่งอ่านให้หมดเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันเลย อ่ะเขาบอกประตูลับในปราสาทแห่งหนึ่งสามารถเปิดได้โดยใช้รหัสห้าตำแหน่ง ซึ่งรหัสแต่ละตำแหน่งเนี่ยเป็นไปได้ทั้งตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า อ่ะ A ถึง Z เล็ก แล้วก็ A ถึง Z ใหญ่ ผู้ดูแลปราสาททราบรหัสรหัสเพียงสี่ตัวแรก อ่ะแต่รหัสตัวสุดท้ายทำหายไป เขาทราบว่ารหัสตัวสุดท้ายเนี่ยมีวิธีการคำนวณได้โดยใช้ข้อมูลจากสี่ตัวแรก โอเค เพราะฉะนั้นผมจะรับค่าก่อน อ่ะ อันนี้มันมีพวกตัวอักขระด้วยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นรับเป็น string อ่ะเขาบอกว่าถ้ารหัสตัวแรกเป็นตัวเลข โอเค ถ้ารหัสตัวแรกเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นก็ if ถ้า string หนึ่ง รหัสตัวแรกเช็คยังไง ก็คือใช้ string หนึ่งช่องที่ศูนย์ใช่ไหม เพราะตัวแรกมันคือช่องที่ศูนย์ อ่ะถ้าเป็นตัวเลข เราก็เช็คเลยใช้ is digit อ่ะก็คือเช็คว่าเป็นตัวเลขหรือเปล่า อันนี้จะอยู่ในเรื่อง string method จำได้ใช่ไหมอ่ะรหัสตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเลขด้วย โดยรหัสตัวสุดท้ายนั้นจะเป็นค่าตัวเลขตัวแรก บวกเก้าและมอดได้ห้าโอเค เพราะฉะนั้นรหัสตัวสุดท้ายผมจะตั้งตัวแปรว่า last แล้วกัน last เท่ากับ ตัวเลขตัวแรกบวกด้วยเก้าโอเค เพราะฉะนั้นก็ string หนึ่งช่องที่ศูนย์อ่ะบวกด้วยเก้าอ่ะแต่ทีนี้ที่เราดึงมาเนี่ยมันจะเป็น string มันบวกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องแปลงให้เป็น int อ่ะเอาตัวแรกเอาตัวเลขตัวแรกมาบวกด้วยเก้าใช่ไหมแล้วมอดได้ห้าเพราะฉะนั้นอ่ะทำในนี้ก่อนอ่ะแล้วก็มอดห้าอ่ะโอเค เราได้ตัวสุดท้ายมาแล้วอ่ะดูเงื่อนไขต่อไป เขาบอกว่าถ้าตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์เล็กอ่ะผมถามก่อนว่าอันเนี้ยจะใช้ if หรือ else if ควรจะใช้อะไร อ่ะมันควรจะใช้ else if เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าอ่ะอันแรก ถ้ารหัสตัวแรกเป็นตัวเลขใช่ป่ะอ่ะแล้วต่อไปเขาบอกว่าถ้าตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์เล็ก คือมันมีไหมมันจะเป็นได้ทั้งตัวเลข และตัวพิมพ์เล็กได้ไหมไม่ได้ใช่ป่ะตัวเลขก็คือตัวเลขดิถ้าเป็นตัวเลขมันก็เข้าเงื่อนไขนี้อันเดียวอ่ะมันก็จะไม่มองอันนี้เลย เพราะฉะนั้นเราใช้เป็น else if อ่าถ้าเราใช้ if เนี่ยมันจะต้องมาเช็คอีกรอบ ไม่รู้เช็คทำไมเพื่อ อ่ะ else if ถ้าตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก อ่า else if string string หนึ่งช่องที่ศูนย์อ่าเป็นตัวพิมพ์เล็ก ใช้ is lower อ่าเช็คว่าเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือเปล่า เป็นตัวพิมพ์เล็ก อ่ารหัสตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเลข โดยรหัสตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรให้พิจารณาว่า ตัวอักษรอีกสามตัวที่ตามมาเป็นตัวเลขกี่จำนวน อ่าให้เอาจำนวนเลขที่เป็นตัวเลข อ่ะให้เอาจำนวนที่เป็นตัวเลขบวกสองและมอดด้วยสามโอเค อ่าตัวอักษรที่ตัวอักษรที่ตามมาอีกสามตัว เป็นตัวเลขกี่จำนวน อ่ะ อันนี้จะต้องมีการนับเกิดขึ้นแล้ว อ่ะ ผมจะประกาศเขาขึ้นมา เขาทับศูนย์อีกสามตัวเนี่ยมาถึงตัวนี้ถูกไหมอ่ะ ไม่นับตัวแรกเพราะเขาบอกอีกสามตัวถัดมา อ่ะ อย่างนี้ก็มีตัวเลขสองจำนวนใช่ป่ะ มีสองกับสามโอเค เราต้องเช็คว่ามีตัวเลขกี่จำนวนอีกสามตัว ผมก็จะ อ่า ใช้ loop วน loop for i in string หนึ่งอ่ะ แต่เราจะเช็คเฉพาะสามตัวถัดมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะตัด string ตรงนี้ อ่า เราจำได้ว่าตัดยังไง อ่ะ เราตัดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งจนถึงสุดท้ายเลยถูกปะเพราะฉะนั้นใช้แบบนี้ อ่า ตัด string ช่องที่หนึ่งจนถึงสุดท้าย อ่า ใช้แบบนี้ อ่า ใครจำไม่ได้ลองไปดูในบท string อ่า แล้วผมก็จะนับ if ถ้า i อ่า เป็นตัวเลข อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องใช้นี้ ถ้า i เป็นตัวเลข if i dot is digit อ่ะ คือเช็คว่า i เป็นตัวเลขหรือเปล่า ถ้าเป็นปุ๊บ เราก็จะให้เขามันบวกเข้ากับหนึ่งอ่ะ อ่ะ เราลองมาทดสอบดูก่อนก็ได้ปริ้นเขาดู อ่ะ ลองใส่ อ่ะ a สอง t สาม อันเนี้ยเขาจะต้องปริ้นสอง เพราะมันมีตัวเลขแค่สองตัว อ่ะ แต่ทำไมเขาถึงปริ้นศูนย์ เพราะ ไหนขอแก้หน่อย อ่ะ เพราะว่ามันไม่ผ่านเงื่อนไขแรก อ่ะ ไม่ผ่าน เพราะว่าอันนี้เราเช็คว่าถ้าตัวแรกเป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ป่ะ ให้เข้ามาทำอันนี้ อ่ะ แต่อันนี้เราใส่ไม่ใช่ไง อ่ะ เพราะฉะนั้นแก้ตัวพิมพ์เล็ก อ่ะ A A อะไร A สอง สาม A สอง T สาม อ่ะ อันนี้ต้องออกสอง อ่ะ โอเค ออกแล้ว เห็นปะ อันนี้คือการนับ อ่ะ อันนี้แค่ทดสอบลบก่อน ลบก่อน อ่า เขาบอกว่า ให้เอาจำนวนที่เป็นตัวเลขบวกสองและมอดด้วยสาม อ่า เพราะฉะนั้น last เนี่ย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายของเคสนี้เท่ากับ อ่า จำนวนที่เป็นตัวเลขบวกสองก็คือเอาเขาบวกสองแล้วมอดด้วยสาม อ่า ครอบก่อนครอบ อ่า แล้วก็มอดด้วยสาม โอเค เคสนี้ผ่าน ต่อไปเขาบอกว่า แต่ถ้ารหัสตัวแรกเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ อ่า เราเช็คก่อนเลย elif string หนึ่ง ช่องที่ศูนย์ อ่า ตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็ใช้ is upper อ่า เช็คว่าเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่า อ่า ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ รหัสตัวสุดท้ายได้เป็นตัวอักษรตัวเดียวกับรหัสตัวหน้า แต่จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก ให้พิจารณาว่า รหัสตัวก่อนสุดท้าย อ๋อ หรือก็คือรหัสตัวที่สี่ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือเป็นตัวเลข รหัสตัวสุดท้ายจะเป็นตัวพิมพ์เล็ก อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็มาเช็คว่า อ่ะ รหัสตัวที่สี่ เป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กใช่ไหม ตัวที่สี่ก็คือตรงนี้ อ่ะ ตัวสุดท้าย อ่ะ ตัวไม่ใช่สุดท้าย อ่ะ มันก็คือตัวสุดท้ายที่รับ input มาแหละ อ่ะ ตัวที่สี่ก็คือตรงนี้ อ่ะ เช็คว่าเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก อ่ะ ผมก็จะ if string หนึ่ง อ่ะ รหัสตัวที่สี่ใช่ไหม มันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตำแหน่งที่สามถูกปะ เพราะฉะนั้น อ่ะ string หนึ่งช่องที่สาม เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือเป็นตัวเลข โอเค ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นก็อย่างนี้ string หนึ่งช่องที่สาม is upper หรือเขาใช้หรือใช่ไหม ก็ or string หนึ่งช่องที่สาม dot is digit อ่านี่ก็คือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือเป็นตัวเลข อ่ารหัสตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก โอเค รหัสตัวสุดท้ายจะเป็นพิมพ์เล็ก อ่าผมก็ให้นั้นจะให้ last เท่ากับ อ่าอันนี้เราจำได้ใช่ไหมเขาบอกว่า อ่ะถ้ารหัสตัวแรกเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ รหัสตัวท้ายจะเป็นตัวเดียวกับรหัสตัวหน้า อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นตัวหน้าแน่ๆ อ่ะ แต่มาดูเงื่อนไขต่อ ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือเป็นตัวเลข รหัสตัวท้ายจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก อ่ะ ก็คือจะเป็นตัวหน้าที่เป็นพิมพ์เล็ก เพราะฉะนั้น อ่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่หรือตัวเลขใช่ไหมเข้าอันนี้ ก็ อ่ะ จะเป็นตัวเล็ก เพราะฉะนั้นก็ string หนึ่ง ช่องที่ศูนย์ dot lower อ่ะ แค่นี้เลย ก็คือรหัสตัวท้ายเนี่ย มันก็คือรหัสตัวหน้าที่เป็นพิมพ์เล็ก เราก็ใช้เป็น string ช่องที่ศูนย์แล้วก็ dot lower ทำให้เป็นพิมพ์เล็ก อ่ะ แต่ถ้ารหัสก่อนสุดท้ายเป็นตัวพิมพ์เล็ก รหัสตัวสุดท้ายได้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ elif string หนึ่งช่องที่สาม is lower อ่ะ ถ้าเป็นตัวพิมพ์เล็ก last จะเท่ากับ อ่ะ string หนึ่งช่องที่ศูนย์ dot upper อ่ะ ทีนี้เราก็มาปริ้นอ่ะ ปริ้นอ่ะ โอเค ก็คือเอา string หนึ่งบวก last อ่ะ ก็คือการต่อ string ใช่ป่ะ แต่เราอย่าลืมว่า ไอ้ last เนี่ย อันนี้มันเป็น string ถูกไหมผลลัพธ์เป็น string แต่อันนี้ผลลัพธ์มันเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันมาบวกกับ string ไม่ได้ เราต้องแปลงอันนี้ให้เป็น string ด้วย อ่ะ ผมก็จะเอา string เนี่ยมาครอบเลย มันจะได้บวกกันได้ อ่ะ แล้วลองรันดู อ่ะ ลองตาม test case เลย A สอง T สาม R T เล็ก อ่ะ ก็เป็น อ่ะ โอเค ถูก ถูก อ่ะ อีกอันหนึ่ง Z สอง สาม R Z สอง สาม R หนึ่ง โอเค ถูก แต่ทีนี้เหลืออีกกรณีหนึ่งแต่เขาไม่ได้ให้มา ถูกปะก็คือกรณีถ้ารหัสตัวแรกเป็นตัวเลข อ่ะ เราลอง สมมติเป็น อ่ะ เก้า รหัสตัวท้าย อ่ะ โอเค A B C อ่ะ อันนี้จะออกอะไร อ่ะ ลองมาคำนวณเล่นดู ถ้าตัวแรกเป็นตัวเลข รหัสตัวท้ายจะเป็นตัวเลขด้วย โดยรหัสตัวท้ายนั้นจะเป็นค่าตัวเลขตัวแรกบวกเก้าแล้วมอดได้ห้า อ่ะ ตัวท้ายเป็นตัวเลขตัวแรกบวกเก้ามอดห้า เอาเก้าบวกเก้าแล้วมอดห้าได้เท่าไหร่ เก้าบวกเก้าสิบแปด สิบแปดมอดห้า อ่ะ ได้สาม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเก้า A B C สาม อ่ะ enter อ่ะ โอเค ถูก